สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาพบกันอีกครั้งกับรถซีดานยอดนิยมที่อยู่คู่ถนนเมืองไทย มายาวนานนั่นก็คือ Toyota Camry และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Toyota ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมกับการออกแบบที่ทันสมัย เทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ และสมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมมาดูกันว่ารถรุ่นนี้มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างครับ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลย Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับการออกแบบที่ดูสปอร์ตและหรูหรายิ่งขึ้นไฟหน้าเป็นแบบเลดดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความโฉบเฉี่ยวและคมชัดมากกว่าเดิมกระจังหน้าได้รับการออกแบบ ให้มีความกว้างขึ้น พร้อมเส้นสายที่ดูแข็งแกร่งให้ความรู้สึกถึงความหรูหรา และความดุดันไปพร้อมกันด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวล้ออัลลอยถูกออกแบบใหม่ ให้ดูทันสมัย และมีขนาดใหญ่ขึ้นสำหรับด้านท้ายไฟท้ายแบบเลดดีไซน์ใหม่ เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวรถรวมถึงกันชน ที่ได้รับการออกแบบใหม่ เพื่อเพิ่มความสปอร์ตโดยรวม มาถึงเรื่องขุมพลังกันบ้าง Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับเครื่องยนต์ ที่ได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นมีตัวเลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดห้า ลิตร ที่ให้กำลังมากขึ้นกว่าเดิม และเครื่องยนต์ไฮบริดที่ช่วยประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นระบบเกียร์แบบอัตโนมัติ ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการเร่งแซงหรือการขับขี่ในเมืองก็ให้ความรู้สึกที่มั่นใจและสนุกมากยิ่งขึ้น เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Toyota Camry ยังคงเอกลักษณ์ของความกว้างขวาง และความสะดวกสบายวัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสาร ได้รับการอัปเกรด ให้พรีเมียมขึ้นไม่ว่าจะเป็นเบาะหนังแท้ที่นุ่ม และรองรับสรีระได้ดีหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงระบบเครื่องเสียงที่ให้คุณภาพเสียงที่ยอดเยี่ยมเพิ่มความเพลิดเพลินตนอดการ เดินทางนอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมอุณหภูมิแบบอัตโนมัติ ที่สามารถแยกปรับอุณหภูมิ ได้สำหรับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารเพื่อความสะดวกสบายสูงสุดสำหรับเทคโนโลยีและความปลอดภัย Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า มา พร้อมกับ Toyota Safety Sense ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชน พร้อมเบรกอัตโนมัติระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรแปรผัน และกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์ช่วยจอดและระบบตรวจจับจุดอับสายตาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้น มาถึงเรื่องของราคา Toyota Camry สองพั พันยี่สิบห้า มีราคาที่เหมาะสมกับสมรรถนะ และเทคโนโลยีที่ได้รับ โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามรุ่นย่อย และออปชันที่เลือกแต่โดยรวมแล้วยังคงเป็นรถซีดานที่คุ้มค่า และตอบโจทย์การใช้งานของคนไทย ได้อย่างดีเมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Honda Accord และ Nissan ทีแล้ว Toyota Camry ยังคงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในเรื่องของความนุ่มนวลในการขับขี่ความกว้างขวางของห้องโดยสาร และระบบความปลอดภัย ที่ให้มาแบบจัดเต็มส่วน Accord จะได้เปรียบในเรื่องของดีไซน์ที่ดูสปอร์ตและเครื่องยนต์เทอร์โบที่ให้คอ ความแรงแต่ Camry ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่เหมาะสำหรับผู้ที่มองหารถที่ขับสบาย และมีความทนทานสูง สรุปแล้ว Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานที่ยังคงรักษามาตรฐานของความหรูหราความสะดวกสบาย และความปลอดภัยไว้ได้อย่างดีเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยงามสมรรถนะการขับขี่ที่ดี เทคโนโลยีที่ทันสมัยทำให้เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับใครที่กำลังมองหารถซีดานระดับกลางที่ให้ความคุ้มค่าและความน่าเชื่อถือแล้วคุณล่ะ คิดว่า Toyota Camry สองพันยี่สิบห้า เป็นรถที่ใช่สำหรับคุณหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ ในรีวิวหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ